เขาบอกว่าไอ้นี่เว้ยคนดู ถ้าเราจะ awake ม้าเราต้องร้องว่าฮีมันจะติด <laughs> ไปลองดูเขาบอกมามันจะเป็นยังไง ไป ฮี เดี๋ยวไล่น้ำหนักไปเลยเอ้ยเดี๋ยวไล่ไล่ชื่อไปเลยทีละชื่อ ของแตกเกมมิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหมออ้อยก่อน อันดับต่อไปอันดับต่อไป ตีบวก simulator หมออ้อยไปก่อนไป
ตรงมาราชวัง
<laughs> ใครเขาพิมพ์มา ไปครับ ครั้งแรกของเรา โอเค ไปฮะ ไปกันต่อ มาเลย อ๋อ
ชอบหาเลย
อันนี้คือทำอะไรกับม้าแล้วครับ อันนี้คือเอามาเก้าสองตัว ตัวผู้กับตัวเมียมาผสมกันให้เป็น tier สิบครับ ให้กลายเป็นม้าไฟสีน้ำเงินน่ะ เขาเรียกว่าม้า tier สิบครับ อันนี้คือการ awake ม้าสิบ
กดเลยเหรอ
<laughs> ได้ กดเลย ไป
เหลือตั้งยี่สิบนาทีเลยนะเว้ยฮัลโหล
เอาปะ
ปิ้ง
นี่
โอ้โหไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะอะไร
ลูกตุ้มขวาน
มันไม่ได้ กดต่อ
ชื่อมันจะอาถรรพ์หรือเปล่า เอ้า
โอ้ประมาณครับ
กดซิเปลี่ยนกดซิเผื่อมัน
ไป เออ เปลี่ยนมือกด <coughs> โปรดอย่าถาม
เอ๊ะ
<laughs> โอ้ ประมาณครับ เฮ็ดยังกับประมาณครับเฮ้ย สิบเฟลแล้วนะ มาเถอะ อย่าไปถึงสามสิบเลย หลังอานจัดไปครับ หมดหลายนะ ดีนะจับหัวหัวจับไม่ได้ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าไม่เป็นไรครับ ถ้าถามก็บอกก็ไม่ได้เติม เกมแจก อย่าถาม ไปฮะ เฟลที่สิบสอง มาเลย ให้พี่ได้ไปต่อตัวอื่นหน่อยน้อง มันเอาสุดแน่เลยว่ะ เมื่อคืนมาเก้าก็สุด อันนี้ก็น่าจะสุดกราฟตามเคย ขอเถอะเฮีย เขาบอกว่าไอ้นี่เว้ยคนดู ถ้าเราจะ awake ม้าเราต้องร้องว่าฮีมันจะติด <laughs> ไป ลองดูเขาบอกมา มันจะเป็นยังไง ไป ฮี
ตามคำนี้ตาม
เอาไอ้เหี้ยติดจริง ไอ้สัตว์ ติดจริง ก็เป็นเวลาอันเหมาะสม ขอคนละหนึ่งชื่อ มา <laughs>
อ้อยครับ
อีกแล้วเหรอ ไปห้าหมออ้อยชื่อแรก ติดเลย เฟลแรก ติดเลย ลงกลุ่มหล่อๆ
กูขอเดาเลยแบบกูท่ายเลย
นี่สองอย่างเลย นี่ด้วย แล้วก็ชื่อชื่อมงคลด้วย ไปสามสองหนึ่ง นี่เคสเคสเมื่อกี้ผมติดนะ ติดโดมไปอะโอเคจบ เชื่อไม่ได้ครับ ไร้สาระ ใครจะไปเชื่อ เรื่องปัญญาอ่อนเหี้ยน้ำเน่า มา เน่าจริง เน่าเลย บูดจริง น้ำเน่าจริง นี่ ขออีกแน่เฮีย เออ จบ เนี่ย คนเราอ่ะ การที่เราจะเอาดวงมาเปิดอะไรอย่างเงี้ย มาทำสุ่มอะไรอย่างเงี้ย เราต้องเอาดวงจากคนที่ไม่เล่น ใช่ไหมอ้วนอ้วนกดนี้ให้หน่อย กดนี้หน่อยอนิเมลเนี่ย เดี๋ยวตั้งเอาชื่ออะไร เอาชื่ออะไร โอ้ เอาซื้อขี้ไล่ให้เจ้าของโคตร เดี๋ยวแป๊บนึงเลื่อนก่อน อ่ะ กดได้เลย ไป กี่เฟลแล้วคะ เริ่มจากศูนย์เลยครับ <laughs> บ่หมาน ไปไปเป็นก็ลุ้นอยู่นะทำเป็นเล่นไป มีเยอะแต่ก็ลุ้นอยู่ดี เพราะว่าเรามีโอกาสแค่ ยี่สิบเอ็ด เฟลครับ ถ้าโอกาส ยี่สิบเอ็ด เฟลนี้ไม่ได้ ก็ต้องไปฟาร์มเงินซื้อลากกันต่อ ซื้อลากทิ้งไว้ให้มันครบ แล้วก็ปล่อยซื้อยาวๆ แต่มันต้องติดแหละ จริง มันต้องติด เน่า <coughs> ไป โอ้โหปิ้ง โอ้โห แล้วแสงอย่างจ้าเลย กดมาไอ้หนู ไปฮะ ไอ้ตุน ลูกพ่ออือนี่ไง ซัมเมอร์ สิบสี่แล้วนะเว้ย มัทฉะ
ถ้าติดได้ซื้อชาเขียวอันหนึ่งเลย
ตัวมัน ตัวมันสีน้ำเงินมาตั้งมัทฉะอะไร
ถ้าติดซื้อชาเขียวให้ซองหนึ่ง อู้
เออซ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 อ
ให้หนูกดให้หนูกดหน่อย
ชื่ออ้วนเหรอ มาอ้วนเนี่ยนะ มาชื่ออ้วนเนี่ยนะ
อู้ หนูอยากกดแต่พี่ไม่
เอาละ มาการันตี จริง จัดไป ชื่อนี้ มันไม่การันตีหรอก จริง มันจะไปติดเฟลที่สิบหกเนี่ย เฟลเนี้ย ที่เพื่อนผมบอกไง จบ มึงนี่บอแมนเลยว่าเตชิโน่ ไอเฮียสิบแปดเฟลแล้วเนี่ย
<laughs>
สัตว์จริงปะเนี่ย นี่กูไปสิบแปดรอบแล้วหรอ ขอเถอะเฮีย
เอาเอาสินี่เอาสินี่ณวดล
โอ้โห ประยุทธ์อะไร เฮ้ย ไอเฮียขอเฮียได้สองรอบแล้ว ขอเถอะเฮีย
เฮ้ย
เนี่ยดู ดูผมก็ชื่อขอเถอะเฮีย เอาดี ดึงให้ดูไม่ได้วะมันอยู่ข้างจอ ไอตัวนี้ก็ชื่อขอเถอะเฮีย ไอเฮียนี่ก็ขอเถอะเฮีย ผมก็ผมสองรอบแล้วครับชื่อนี้
ไปส่งกาหน้าส่งกาหน้า ใส่ลังเลย
ส่งไปอย่างกันอ่ะ อ๋อ
แล้ว